อุ้ยปูสามตัวปูสามตัว ขอเลยตัวแรก จึกก็ให้ไอ้สองตัวที่เหลือวิ่ง เก็บมา เก็บมาเก็บมาก่อน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็เราอยู่กับ Survival Frontier อยู่นะครับใช่ตอนนี้ part ที่2แล้วนะครับ ก็ผมยังติดอยู่ที่ quest ที่เขาให้ทำ ไอ้ตัว ถ่านนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปหาดินทีหลัง แต่ตอนนี้หาอาหารไปด้วยแล้วกันนะครับมัวแต่ทำ quest แล้วไม่มีอาหารกินนี่ก็ ไม่ไหวนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่ง ขอก่อนขอก่อน มานี่โอเค ไปครับโกยหมด ตอนนี้อาหารก็ขาดแคลนนะประเด็นคือน้ำผมยังไม่รู้วิธีหา นอกจากว่าจะเอามะพร้าวมากิน แล้วมะพร้าวจะเอาลงมาไงเนี่ยอันนี้ปลาได้ปะ ขอมะพร้าว ขอ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยนู่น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 ฟิวไปนู่นแล้วพอก โอ้ไม่น่าเลย ไปไหนอะ เดี๋ยวนะ เหมือนจะล่วงแถวๆนี้ครับ อันนี้เป็นหินเท่านั้น ไปชิบหายแล้วครับ <laughs> หอกหาย ไอ้หอกผมหาย อุ้ยเดี๋ยว ผมปามานี่แล้วมันเห็นมันล่วงแถวๆนี้นะ โอเค ไม่น่าทำเล่นแล้วครับ <laughs> ทำใหม่ได้ป่ะตอนนี้ขวานก็พังครับ สามารถ repair ได้ป่ะได้ใช้ stone ครับ โอเคขวานกลับคืนมาแล้วแล้วก็ ใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำหอกเพิ่ม อาวุธนะอาวุธ อาวุธในโซนนี้ดิ อันนี้ wood hemp pot อันนี้ spear ใช้ long stick long stick ข้างบนครับ ไม่เดี๋ยวมันอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ไม่ใช่หรอ ต้องทำหอกเพิ่มครับ โอ้ level up แล้วโอ้เลเวลนี่คือมันจะ up ไปเรื่อยๆถ้าเราแบบอยู่นานไปนะครับ อยู่นานเลยก็ยิ่ง up นาน มันหาได้จากต้นนี้อันนี้มีปะ นี่ลองตีครับ เก็บมา3เลยทำหอกก่อน หอกนี่ ต้องมีอาวุธไปใช้ครับ เดี๋ยวตาย <laughs> โอเคนี่เก็บได้เปล่า ส่วนพวกนี้ดอกคาโมไมล์ มันน่าจะเอาไปทำ เป็นพวกสมุนไพรได้นะครับจำไม่ผิดโอเคเราต้องหาทรัพยากรแล้วก็เก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยครับ เราถึงจะมีชีวิตรอดตอนนี้มีปู3ตัวเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่แคมป์เฮ้ยไก่ดีเอาดีครับเดี๋ยวเอาไก่ไปกินได้ปะ กินได้สิกินได้ อยู่ไหนอะ chicken รอด้วย แต่ มันบรรยากาศมันทำไมมีแบบนี้ตอนนี้กลางวันนะครับ ไม่ใช่กลางคืนทำไมมันมืดอะ บรรยากาศฝนเหรอ เอาไก่ไปไหนละ เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้ตัวนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย สมุนไพรนะครับ มันเป็นใบตองอะนะครับคล้ายๆใบตองผมว่าเป็นใบตองมั้ง <laughs> แต่ไม่มีต้นกล้วยนะครับอันนี้ มารออีก11วันถึงจะโตครับ นี่ก็เหมือนกันเพิ่งเก็บไปเอง เดี๋ยวตอนนี้ผมไปหาน้ำกินดีกว่านะ มะพร้าวอยู่ไหน มะพร้าว อ๋อนี่ไงครับ แสงแดดออกแล้ว แล้วคือมันมีเรียกว่าการ เรียกว่าผิวไหม้ครับหอยเก็บไปทำอะไร ตอนนี้ผมมีเบ็ดตกปลาอยู่ไม่ใช่หรอ อ๋อนี่ไงครับ เดี๋ยวไม่ได้ใช้อ่ะ เดี๋ยวเราลองใช้แล้วกัน ใส่อันไหนดี เบ็ดตกปลาเอ้ามัน ใส่ในสล็อตไม่ได้หรอ โอเคมันน่าจะมีที่ตกมั้ง แล้วคือถ้าออกแดดนานๆไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ไม่ชัวร์เลยตอนนี้เดี๋ยวเขาลงก่อนโอเค นี่เอาเดี๋ยวยังอยู่ในนี่อยู่เลย ออกเขาล่มดี ก็ล่มนะ ทำไมไอ้แสงแดดยังขึ้นอยู่เลย วิธีการรักษามีนะครับนี่แต่เรายังไม่มีวัตถุดิบ คือเข้าในร่มนะครับ shelter กับ ใส่ชุด แล้วก็มียารักษามันต้องมีเสื้อผ้าครับเดี๋ยวตัวนี้ต้องทำเสื้อผ้าเดี๋ยวผมไปดูก่อน เสื้อผ้ามันใช้ทำอะไรยังไง นี่ครับเป็นยารักษา เหมือนกันนะครับผมมา คราฟในแคมป์ไฟทุกอันเลย <laughs> อ่ะแล้วก็นะครับการจุดไฟนี่คือ ไม่ใช่ว่าจะจุดครั้งเดียวติดนะ มีเปอร์เซ็นต์ในการจุดด้วยโอ้โห ว่าจะจุดติด3-4 ครั้งเดี๋ยวทำอาหารก่อน ปูเมืองอะไรฮะกี่ตัว3ตัว กดมาก่อนเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีอาหารครับ โอ้แล้วไฟมันนี่ด้วย ทำนี่ด้วยเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อะไรอะ ทำไมค้าไม่ได้ ของเต็มเหรอ โอเคช่างแล้วกันครับ กินอาหารก่อน เพิ่มไปเดี๋ยวนี้ต้องหาน้ำแล้ว อุ้ยเดี๋ยวผิวไหม้ครับ <laughs> อาการผิวไหม้มาแล้ว นอกจากเราตากแดดเมื่อกี้ เก็บนี่มะพร้าวเก็บได้ครับ อันนี้ก็เก็บได้เหมือนกัน ยังไม่แบกน้ำหนักครับเดี๋ยวไอ้มะพร้าวแห้งแมวแล้วกัน มะพร้าวแห้งมันเพิ่มโอเคเก็บด้วยครับโอ้เดี๋ยวมันต้องมีมีดอีกเหรอ stone cut อยู่ไหน เก็บมะพร้าวใช้มีดด้วย เก็บโดนี่ครับพวกเสื้อผ้ามีอยู่ เป็นชุดครับใช้ใบตอง เอาไปใบปาล์มครับอันนี้เป็นเสื้อนะ อันนี้มีหมวก โอเค เดี๋ยวคาบไปด้วยเลยแล้วกันครับ ใส่ให้ด้วยปะ นี่ครับใส่ให้ด้วยอยู่เฮ้ย น่าจะกันได้สักพักเอาเดี๋ยวหายละตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวมีก่อนนะครับต้องหาน้ำสโตนคัตอันนี้ปะ ใช่ ครับมา โอ้มะพร้าวครับ4 ลูกเก็บเลย นี่เรียบร้อย พลังงานก็จะหมดละ <laughs> ก็จะหมดแล้วด้วยครับ อาหารน้ำก็จะหมด2 ลูกครับ กินน้ำพร้าวเฉยๆคงไม่เป็นไรใช่ปะ โอเคไม่มี อากาศอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคโซดปีกไอ้มะพร้าวแห้งก็น่าจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ ต้องไปตามหามะพร้าวเพิ่มปะ ต้นมะพร้าวตรงนู้นก็มี ต้นมะพร้าว ต้นนู้นเรามีปะ เฮ้ยตัวนี้มีครับเฮ้ยเยอะด้วย เท่าเดิม <laughs> เผาแห้งด้วย น้ำหนักไม่แบกครับ โอเคเก็บก่อน จะมืดอีกแล้ว โอเค ว่าเราต้องนอนก่อนแล้วก็เดี๋ยว ผมจะเข้าไปสำรวจในป่านะครับ นอนกี่ชั่วโมงอะ เวลานอน กี่ชั่วโมงถึงเช้าอ๋อนี่ไงไม่มีบอกอยู่ ประมาณนี้9 ชั่วโมง แค่นี้พอครับ นอนเอาพลังงานด้วย โอเคเรียบร้อยครับใกล้จะเช้าแล้วอีกสักพัก อาหารเรายังไม่มีหมดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในป่าก่อนละกัน เผื่อมีอะไรเพิ่มเติมครับเราต้องไปหาดินเหนียวดินเหนียวมันน่าจะอยู่ในนี้แหละนะครับเพราะว่าข้างนอกมันเป็นทรายจะเป็นทะเลทรายนะครับ เอาเป็นว่าเราต้องเข้าไปในนี้แล้วก็ไปหาบ่อน้ำใช่ อย่านะเฮ้ยอย่านะไอตัวนี้อีกแล้ว เข้ามาในนี้อันตรายทุกที <laughs> ไม่เป็นไรฮะ อันตรายเราก็อยู่ได้นะ เฮ้ยข้างในป่านี้น่าจะมีบ่อน้ำ อันนี้เป็นแท่งหินอะไรอ่ะ ช้าแล้วนะครับเดี๋ยว ผมต้องการใบตองนะเพิ่มเผื่อ ทำชุดเดี๋ยวตอนนี้ทำชุดได้ปะเดี๋ยวขอทำชุดก่อนครับ เสื้อผ้า นี่อันนี้ใช้ใบปาล์มครับ คราฟมาเลย โอเชใส่ด้วยอันนี้ ใส่ได้คราฟมาเลยอันนี้รองเท้าอีก ขาดใบปาล์มกับไอตัวใบตองครับ ผมเรียกงี้เลยแล้วกัน <laughs> โอเคมีสร้อยด้วยแล้วก็มี นู่นนั่นของประดับตกแต่ง เดี๋ยวหาไอ้ใบตองก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้นี่ใช่ได้เปล่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เราโอ้เดี๋ยวผมเก็บเป็นคอนบูแล้วกันนะครับ เก็บไปทีละชิ้นแล้วก็มันจะอัปเกรดนู่นนี่นั่นขึ้นมา อันนี้เอ้ยนี่ใบมีใบตองอยากได้ครับ นี่ดอกนี้เก็บด้วยหนึ่ง อะไรอีกอะ ไม่มีไอเทมหรอ ในการตัดเดี๋ยว โอ้สล็อตเต็ม ใช่หรอไม่ใช่ เดี๋ยวผมทำชุดก่อนนะครับรองเท้าเมื่อกี้ รองเท้าอยู่ไหน อันนี้อะไร backpack เหรอ เป็นกระเป๋าพายข้างหลังครับใส่ของได้ด้วย ต้องการใบมะพร้าวครับ ใบปาล์มดิ เฮ้ยถ้าทำได้นี่ใส่ของได้เยอะเลยครับอันนี้เป็นซองธนู ทำรองเท้าแล้วกันนะครับ ทำให้ใบปาล์ม นี่ไปปาล์มนี้ครับนี่แถวๆนี้ กลวยมาเลย2 ใบ โอเคครับ เดี๋ยวอันแน่เหมือนเจองูแต่เราไม่สนใจครับอันนี้เห็ดปะ เห็ดเก็บได้ครับเอาไปทำอาหารได้ชัวร์ เฮ้ยตรงนั้นหนองน้ำใช่เปล่า เหมือนจะใช่แล้วอะไรเรืองแสงวะนั่น อะไรอะ นี่มันรูปปั้นนี่ หินรูปปั้นครับ Stone Hill เฮ้ยศิลาจารึกเหรอ โอ้เป็น Stone Hill เป็นเขาเรียกว่า เป็นสถานที่ครับ ล็อกตรงนี้นั่นเอาตรงนี้ก็นึกว่าจะมีบ่อน้ำครับเฮ้ย แล้วมีสิ่งปลูกสร้างอะไรบนนู้นครับ เอาละเราเจออารยธรรม อารยธรรมโบราณครับใครมาสร้างไว้ไม่รู้ เดี๋ยวเอาเมื่อกี้ว่าจะคาบรองเท้า <laughs> ชุดอยู่ไหน ทำรองเท้าก่อน เพื่อสะดวกสบายในการเดินครับเจอ แล้วมีอะไรบนนี้วะเนี่ยอยากไปสำรวจนะ แต่เดี๋ยวไว้ก่อนครับกลัวเจอตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้ในตัวก็ของเยอะอยู่นะ น้ำยังไม่ขาดพลังงานยังเหลืออยู่ เป็นอารยธรรมเหรอตอนนี้ผมต้องการหาดินเหนียวก่อนนะครับเดี๋ยวอารยธรรมเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว กำลังจะฟาร์มทวันมึงมาจากไหนวะนั่น หมูป่าด้วยนะเดี๋ยวผมว่ามันไม่น่าจะแบบ อยู่ฝั่งเรานะฮะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะนั่น โอ้กำลังจะเก็บทวันเลย ไปไหนละ เองอยากเป็นเอ้ย ไอ้พวกนี้มันสามารถเสียได้ด้วยเหรอ อย่าดูเราไปทำอาหารแล้วมั้ง ไปไหนละ เฮ้ยนี่เดี๋ยวมันโอ้ยเดี๋ยวมันอยู่โอ้ย ทีเดียวนี่เลือดลดอย่างเยอะ เฮ้ยโอ้ยหอกกันก็ไม่ตายด้วย เอาหอกขึ้นมาปลาใหม่ครับปลาใหม่ ผมว่าเดี๋ยวนะถ้าชาร์จตีมันน่าจะแรงกว่านะ เราบล็อกได้ไหมเอ้ยเอานี่หอกมันบล็อกไม่ได้นี่หว่า มาดิ เอ้ยแล้วมันโอ้ยไม่ได้ด้วยถือว่าแลกกันไปเหรอ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อุ้ยเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวตายว่ะเลือดเหลือครึ่งเดียวเอง แต่ผมก็อยากได้มันอยู่เหมือนกันนะ3 ทีจะตายปะ มาวัดกันดิขอหนึ่งที ขอหนึ่งทีเอ้ย ขอ อีกที ขออีกทีเอ้ยมาดิ มาวัดกันเลย โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนมา เอ็งจะหนีเหรอไม่ให้หนีหรอก มันเจ็บเหรอ เอาดิไปไหนช้าแล้วเองอะช้าแล้วช้าแล้ว มานี่โอเคตายครับ โอ้ ได้เนื้อโอ้ได้อย่างเยอะเลยครับ มีเนื้อแล้วก็นู่นนั่นครับ มีเขี้ยวมันด้วยนะ นี่หัวใจ หัวใจหรือตับเนี่ย <laughs> เอาเนื้อแล้วกันเดี๋ยวรู้สึกว่าตอนนี้สล็อตจะเต็ม มันน่าจะใช้มีดเปล่า no to ก็ไม่มีของในการแล่ครับ มันใช้อะไรในการแล่ อ๋อใช้มีดนี่ไงบอกอยู่ อยากได้เนื้อเดี๋ยวเอาเนื้อไปทำอาหาร เอาอะไรทิ้งดีหอยเชลล์ เชลล์ทิ้งไปครับ แล้วก็เอาเนื้อมา ใช้เวลาไปเท่าไหร่20 นาทีครับ อะเดี๋ยวแล่ไม่ได้หรอมันเยอะเกิน อ๋อมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยว่ามีดเราเหลือแค่ไหน ใช้ได้แค่ไหน เหลือเท่าไหร่อะมีดอะเหลือ11ใช้โอเคเหลืออีก2ชิ้นครับ โอเค เราต้องซ่อมมีดเราแล้ว <laughs> ได้เนื้อมาหอยเชลล์ทิ้งไปครับ ไอตัวนี้อีกแล้วโอ้ยไม่อยู่ดีกว่า <laughs> โอ้โหการก่อไฟนี่เป็นอะไรที่แบบยุ่งยากซะเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวทำไมเทคก่อน ทำสักหนึ่ง อ้าวมีอันเดียว โอเคทำอาหารด้วยนี่ไอตัวพังพรที่เราได้มาครับ2 ตัว ทำมา ช็อกเต็ม เอาไม่เต็มเนี่ย เดี๋ยวแล้วมันขาดอะไรอ่ะ สองตัวมันเยอะเกินไปเหรอ อ่ะย่าง2 ตัวไปได้ อ๋อมันอยู่คนหน้าอยู่คนละอันนี้กัน มีเปอร์เซ็นต์พยาธิด้วยนะครับ กินไปเพิ่มเลือดด้วยนะครับ ไอ้แคมป์ไฟตัวนี้รู้สึกว่าจะย่างได้แค่ เนื้อบางชนิดนะฮะไอ้เนื้อ หมูตัวนี้ต้องทำแคมป์ไฟใหญ่กว่าเดิม ใช่ครับน่าเป็นแคมป์ไฟอีกระดับหนึ่งขึ้นมาไอ้ที่มีกองหินแมงก็ไอ้ที่เป็น หม้อนะครับ แต่หม้อคือผมยังหาไม่ได้หม้อน่าจะทำจากไอ้พวกเครื่องปั้นดินเผานะครับ เอาละครับก็ซึ่งตัวนี้รู้สึกว่าเวลาที่ผมใช้ไปนี้จะหมดกับการอาหารแล้วก็นู่นนั่นเลยยังไม่ได้ไปหาดินเผาเลยผมว่าผมจะไปสร้างบ้านข้างในนู้นนะครับหาแหล่ง ที่มันมีน้ำแล้วกันเพราะตอนนี้หาเคี้ยวฟ้ากินผมว่าคงไม่ไหว เดี๋ยวแป๊บๆมะพร้าวก็จะหมดนะครับ <laughs> ไป สดไป นี่สดอาหารด้วยครับ มีดก็จะหมด ที่จุดไฟ เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตกปลามันใช้ยังไงอ่ะ มันกดใช้ไม่ได้อ่ะ มันจิบเปอร์เซ็นต์ได้ปะ อ๋อไออีกช่องหนึ่งยังไม่อันล็อกเลย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันต้องมีช่องสำหรับใช้เบ็ดดิ ไม่ใช่หรือว่าเรายังใช้ไม่ได้เพราะมันยังไม่ปลดล็อกครับมันมีทั้งหมด 4-5 ช่อง <laughs> เบ็ดใช้ไม่ได้เลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนนี่ นะครับเดี๋ยวทำไอ้ หอกสโตนก่อนดีกว่า50 นาทีเลยวะ ไปครับ อัปเกรดหอกหินเมื่อกี้ใช้หอกธรรมดาแล้วมันไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมขอหาพักก่อนแล้วก็ จะเข้าไปหาพื้นที่ที่มันมีน้ำแหล่งน้ำในนู้นนะครับ เผื่อจะวิธีหาวิธี ทำน้ำได้แต่ตอนนี้ มะพร้าวไม่มี ไอ้ตัวนี้มันมีต้นมะพร้าวไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกัน โอเคคนพร้อมหอกพร้อมพร้อมลุย แล้วก็ในแถวนี้รู้สึกเฮ้ยเอา เถาวัลย์เหรอ เก็บครับ มันมีซากอะไรจะทำเยอะแยะเลยครับ แต่นี่เดี๋ยวผมตามหาไอ้ที่มันมีหนองน้ำก่อนดีกว่าเผื่อจะได้สร้างบ้านแถวๆนั้นครับ ใช่ใช่เพราะตอนนี้เราอยู่ข้างนอกไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีอาหารกิน สแควปเหรอ กดจีเอาไม่ใช่กิ่งไม้นี่หว่า เสียกิ่งไม้นะครับ แหล่งที่มีน้ำไอ้ตรงนี้ก็นึกว่าจะมีน้ำนะครับ มันเป็นบ่อเฉยๆ ข้างบนอะข้างบนข้างบน มันมีอะไรอยู่ครับมันมีเอ้ย บนระวังสัตว์ดุร้ายแถวๆนี้ด้วยนะครับไม่งูก็ละเอ้ย ตัวว่าแล้ว ไอ้เจ้างูบ้านี่พูดไม่ขาดคำเลยโอเค ตูไม่เอาหรอกนะ กินงูไม่เปลี่ยนอะไร <laughs> ยังพูดอยู่หยกๆเลยครับระวังงูหรือระวังอะไรนะครับโดนซะเองเลยดีแล้วไม่ติดพิษ ติดพิษได้ก็ไม่รู้จะหายาแก้ยังไง อันนี้เป็นที่ไหนเนี่ย อารยธรรมอีกแล้ว มีแหล่งน้ำมาเปล่า เฮ้ยมีบุ๊กครับเป็นสมุด สัญลักษณ์อะไรอะ ห้องบอสอะ อันนี้เฮ้ยที่เก็บครับมี potion Snake potion นี่อะไรวะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหินอะไรวะหิน ที่มันแข็งๆอ่ะเขาเรียกว่าหินอะไรวะ ช่างเถอะนะครับเป็นว่าหินที่มันแข็งกว่า stone แล้วกัน สามารถเอาไปทำพวกหอกพวกอะไรได้เพิ่มเติมอันนี้ โอเคเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้แล้วกันนะครับ นี่ที่เก็บของอันนี้เก็บด้วยครับ ยาแก้พิษงูละมั้ง เป็นว่าเดี๋ยว <laughs> ทำหาแหล่งน้ำก่อนจะเพิ่งสนใจอะไรแถวๆนี้ครับ ขั้นแรกการเอาชีวิตรอดของเราก็คือการหาแหล่งน้ำนะ จริงแหล่งน้ำข้างนอกก็ได้นะแต่มันอยู่ไกลเกิน ไอตัวเฮ้ยเดี๋ยวเจออะไรอีกฝั่งนู้น ไอตัวนี้กูแล้วอย่ามายุ่ง ข้าไม่ชอบเอง เอาจริงเราไปทำอาหารได้ <laughs> เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจสู้ ฝั่งนู้นก็เดินไม่ได้อีกนะ เหมือนได้ยินเสียงงู งูอีกแล้วไอตัวนี้มันเยอะจังวะ <laughs> จะเอาใช่เปล่า เฮ้ยเจอแล้วแหล่งน้ำครับ มาดิ จากต้องการอาหาร พอดีต้องการอาหารพอดีเก็บครับ เอ้ยอะไรอะ ตัวอะไรวิ่งหนีวะนั่น หมูเหรอ เอาละฮะเจอแหล่งน้ำน่าเป็นแหล่งน้ำแบบแหล่งน้ำทะเล <laughs> มีมะพร้าวให้ไหมครับ แถวนี้น่าจะมีนะนี่เจอต้นมะพร้าว เจอต้นมะพร้าว แต่ไม่ อ๋อไม่ใช่ต้นมะพร้าวเป็นเมล็ด อะไรไม่รู้ ฝั่งนี้นี่ครับแหล่งน้ำมันเอามาต้นไม้ตรงนู้นรู้สึกจะมีโบราณสถานครับ กดใช้ มันต้องมีที่ตักน้ำที่เก็บน้ำครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่เก็บน้ำก็ต้องเป็น ตัวนี้ผมมีมะพร้าวอยู่ครับ จำได้รู้สึกมันจะมีที่กระติกน้ำนะครับเป็นมะพร้าวทำอ่ะ อันนี้ที่ตักหนัง นี่ไงครับ ใช้เชือกหนึ่งโอเค อ้าวเชือกอยู่ด้วยกันเลยครับ ครับมาอันนี้รู้สึกเป็นแบ็คแพ็คปะ ที่ใส่ของครับ เป็นแบร เตียงนอนเหรอ ถุงนอนใช่ถุงนอน โอ้ใช่ครับ นี่กระติกน้ำแล้ว ตักยังไง repair เหรอ โอเคเต็มครับ เต็มแล้ว มันกินได้หรือเปล่า <laughs> มันต้องไปต้มก่อนปะ มันน่าจะไปต้มก่อนนะ ตรงนี้มีอะไรสำรวจเยอะแยะเลยครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะปักหลักตั้งฐานที่นี่แหละนะสร้างบ้านกันที่นี่นะครับ ทีนี้รู้สึกว่าข้างในป่ามันก็มีทรัพยากรนะครับตรงนี้ก็มะพร้าวเยอะ ไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> แล้วก็มันสร้างอะไรได้เปล่า สร้างบ้านนะฮะ ผมว่าน่าจะสร้างยังไม่ได้ มันต้องมีนี่ครับที่สร้างบ้าน toolkit เหรอ ทำ toolkit อันไหน อันนี้ repair kit มันอันเดียวกันเปล่า นี่ไงครับ ที่สร้างบ้าน เหมือนเป็นที่ออกแบบนะครับ ใช้ไม้ ลองสูงก็คือต้องตัดต้นไม้นี่ตัดด้วยพวกนี้ครับ คัสเตอร์นี่แต่เราต้องเอาไปใบปาล์มมาก่อนนะครับ อ๋อครับก็เดี๋ยวใน part นี้ผมคงไม่ได้สร้างบ้านหรอกนะครับก็เดี๋ยวเราไว้มาสร้างบ้านกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ถึง part นี้ผมจะเสียเวลาไปกับพวกอาหารแล้วก็เดินป่าไปซะมากกว่า <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมใน part นี้แล้วก็เดี๋ยวลาไปนี้แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ